โอ้ตายก่อนเลยมึงอะ อะไรแล้วอะไรแล้ว
ดิมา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 ดิ
มันเอามาคอมโบกันนะเว้ย ไอเซนิเทียกับไอตัวใหม่อะ
เอ็กต้า
เอ็กตรา เด็กตรา
เจอกับตัวอะไรวะไวโอ
เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Nodtepza TV นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะก็มาเล่น RV บ้างดีกว่านะครับหลังจากไม่ได้ลงคลิป RV มานานเลย ก็วันนี้ผมมาเล่นตัวคีร่านะ สำหรับคีร่านี้ผมก็ไปเล่นมาจนติดอันดับที่ 13 ของจังหวัดแล้วนะครับผมจะเล่นได้ขนาดไหนในตานี้ก็ไปดูกันในเกมกันเลยดีกว่านะครับ
พี่ตึงไปไหนไว้เหี้ยกูตายเนี่ย
ใครจะตาย
พี่เต้งไม่ต้องไปเดินคู่กับเมดพี่เดินคู่กับผมนี่
ไอ้เชี่ยนี่ เอ้าเนี่ย กูไม่เข้าใจกิวกอดเนี่ย อะไรว่าเคคืออะไรเขาบอกให้ถอย มึงจะให้กูไปตายด้วยเป็นไรสัตว์ เยอะว่ะ ตัวนี้ก่อนดีกว่า ตายตัวแล้ว ได้สองแล้ว โอ้สวยสวยสวย ถือว่าสวยงามมาก
ไม่สวยอะผมไม่ได้คิว
เอา เฮ้ย ต้องถึงได้คิวก็ได้สัตว์ เอาไอ้เชี่ย กิวกอดกวนตีนว่ะกิวกอดกวนตีนว่ะ
เพราะว่ามันจะแพ้ทางฟอร์เดนเต็มๆอยู่แล้วเดี๋ยว
หยิบมาทำไมกูไม่เข้าใจ
Coming for you. Where do you think you're going? Don't run from me.
ถอยเว้ยเซนิเทียมา จะบวกทำไม สู้ไม่ได้หรอก ยูกอด <laughs> ยูกอดแกไอ้สองตัวนั้นน่ะ
โอ้โอ้โอ้
เฮ้ยอะไร
โอ้โหฟาร์มทำไรบ้างมังกร
ทำหนึ่งสิ
เดี๋ยวเทียมาแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอามังกรไม่ได้หรอก เสียเลือดฟรี เสียเลือดฟรีอาจโดน
เสียมังกรด้วยนี่ไง
โธ่ เชี่ยเอากันทำไมวะ ไม่เข้าใจ มึงไม่น่าไปยิงต่อไอ้เพชร
มาออกมานานแล้ว
ไวโอตาย อ้าวกูไม่ได้คิวด้วยไม่ได้คิวด้วย ไอ้เหี้ยเราไปตีกันทำไมวะ
ไอ้เหี้ย
<laughs> ไปตี
ไม่ กูก็งงไปตีมันทำไมวะ
ไปตีกันทำไมวะ
มันกดอันติอยู่ไปตีมันทำไม
ไอ้เทนนิสเทียอยู่นี่ ถอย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  ถอยถอยจะบวกกันทำไม ไม่เอาไม่เอานะเฮ้ย ไอ้เหี้ยกูบอกถอยเสือกบวกอะไรกันวะ ไม่เอา
ปังหลับนั่นไงกูว่าแล้ว
อะไรวะ
เมื่อกี้ พิติเขาเปิดอันติเลย
กูบอกถอยเสือกบวกไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกวนตีแล้วนะกิวกอดกวนตีแล้วไอ้สัตว์ เดี๋ยวกูจะไม่ชุไปหามึงแล้วกูจะปล่อยแล้วไอ้สัตว์เรื่องกวนตีแล้ว แย่งบัฟแดงไอ้สัตว์ ได้นะไอ้สัตว์มึงทำอะไรก็ทำไปเลยไอ้เหี้ยกูจะไม่ลงล่างอีกต่อไป
Nope.
เหี้ยดีหลักแม่งไปนู่นแล้ว
แปลงร่างแล้วนะพวกยังเข้าไม่ได้เลย เพราะอะไรสัตว์
สวย
กูจะตายจะตายสัตว์จะตาย
ใครจะตาย
โอ้ผมเนี่ยไอ้นั่นจะตายแล้วดีแลกอ่ะจะตายแล้ว
อยู่ไหนอะ
Surprise, motherfucker.
อยู่นี่เหรอ
สวย
อยู่นี่เหรอ
เออนั่นแหละ
เจนิเทียมา เพชรด่วน เฮ้ยไม่ให้กูเลยกูจะเอาสแต็กไอ้น้องเวน
ช้า ช้า
ช้าอะไรอะกูกดเงากลับตัวแล้วมึงมาลาดกู
แกนี้สิกูไปล่างอะไรอ่ะ ไปล่างดีกว่า
ปูดปูดเอาตัวไหนดีนะเอาตัวไหนดีนะเอาตัวไหนดีนะ ไม่เอาทักตัวไอ้เหี้ย
ปัง เข้ามาเด็ เข้ามาเด็ เข้ามาเด็
เอา dark เลยไหม เอาเพื่อนขอว่ะเพื่อนขอว่ะ
เอาได้เปล่าเดี๋ยวค่อยเอาดีกว่าเดี๋ยวค่อยเอา
<laughs> ฮะ เดี๋ยวค่อยเอาเดี๋ยวค่อยเอาเดี๋ยวค่อยเอา
รอมันฝั่งตรงมันตายตัวของตัวค่อยเปิด จะเที่ยงอยู่กลางกันป่ะป่าซ้าย
ดีหลักดีหลักอยู่แถวนี้เอ้ยเอาฟอร์เรนกันดีกว่า ไปแล้วกูมาแล้วเดี๋ยวป้อมแตก เรียบร้อย คีร่าเกิดอะไม่ต้องกลัวแรงจัดเลย ตายตัวแล้วได้เอาได้เนี่ย
ได้หีจัดเลยตัด
เฮ้ยเพชรเพชรเพชรเอาเลยเหรอได้เอานี้ก่อนก็ได้
เอาดิโอ้โห
เออเอานี้ก่อนนี้ ให้พี่ติ่งไล่ไปให้พี่ติ่งไล่ไป
ให้ติ๊กยื้อไว้ก่อน
คือกดเหลากดเหลา โอเคกลับบ้าน ไอ้เพชรเพชรเคลียร์ป้อมก่อนเคลียร์นี่ก่อน ด่วนด่วนด่วน
กลางก่อนมาละมาละมาละ
เออเดี๋ยวไอ้นี่แตก เราจะไม่แตกสามทาง <laughs> ทำได้บอกว่า จะบวกไหมอะข้างล่างอะ จะบวกไหม
หมดเลย
ได้
มาแล้ว
กำลังไป เปิดติดแล้วโอ้ โห โห ตายก่อนเลยมึงอะ ไม่ไง
โอ้โห พ่อคุณแม่ตีตีสัตว์
เออซีซีหนาจัดเลย ไม่ไงตายไหมล่ะไม่ตายด้วย นี่แล้วกัน อะไรเล่าอะไรเล่ามึงจะดูดเลือดทันไหมล่ะ <laughs> ไอ้เพชร <laughs> ดูดเลือดทันกูปะล่ะ
ได้บนอย่างน้อยก็ได้บนอ่ะ
เดี๋ยวกูจะดันล่างแล้วไปเอามังกรกันเลยไปเอามังกรกันเลยเดี๋ยวกูดันล่างก่อน
ไม่เอามังกรอ่ะเดี๋ยวมันตี
เอาไปเลยเดี๋ยวกูตามไปกูขอดันล่างแป๊บนึง
ไม่เอาเดี๋ยวมังกรมันตีผมผมไม่เอาอ่ะกลัว
โอ้ย ได้นะฟอร์เรนได้นะ
คนเดียวก็ตีไหวนะมังกร
ได้ทำไมจะไม่ไหวล่ะโอ้โหเยอะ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 
มาแล้วสัตว์ มาแล้วไอ้เหี้ย semi-auto กู
ได้แล้วเหรอ
มาแล้วมาแล้ว semi-auto
semi-auto อ่ะ เอาปะล่ะเอาปะล่ะ โอ้โหเลือดเต็มแป๊บเลยสัตว์ เอาตัวเหี้ยพวกนี้ก่อนก็ได้สัตว์ ตุบเอาให้ตายดิโธ่เออ ไหนวะ ถึกแค่ไหนกันเชียววะ จบได้นะเนี่ย จบได้ไหมไม่มีคลิปไม่มีคลิปดัน นั้นเราดันอย่างอื่นทำอย่างอื่นเดี๋ยวไปเอา เฮ้ยคิวกอดคิวกอดนายจะกวนตีเราเกินไปแล้วนะ
แบบตายไหมนะมึง
นี่ไงแตกไปซะ
พวกพ่อมก็ยิงกูอยู่งั้นไอ้สัตว์เรามังกรเล็กดีกว่าไอ้เหี้ยไม่ไหวละ
เอาปะล่ะไวโอไวโอไวโอต้องการปะล่ะ3 วิ รอ60 วิ
ป่าเราเอาให้หมดถ้าผมป่าเราเอาให้ฟาร์มแล้ว
รอ60 วิไอ้ dark เกิดแล้วเนี่ยไปไปไป dark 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 11 นาที
semi auto semi auto
semi auto ปุ๊บไปละ ปล่อยมังกรต้องปล่อยในป้อมนะจ๊ะ คีปจะได้เก่งนานๆ เฮ้ยเอาป่ะน่ะเอาป่ะน่ะวิ่งแล้วเปิดติวิ่งมาแล้ว
เซเทียจะตายเซเทียจะตายที่จะเปิดตีเรียบร้อย
โอ้โห โอ้โหแรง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 ใครวะใครวะเจอใครวะไอเพชรไม่บวกนะเอาป้อมเดี๋ยวเอาป้อมเดี๋ยว ป้อมก่อนเอาป้อมก่อน รอนติรอนติ
ดิมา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 ดิ
ไม่ไงไม่ไงเอาปะล่ะ โป๊ะโป๊ะเอาสลับเลือดเหรอสลับเลือดเหรอ semi auto semi auto ว้า นั่นไงเจอทอนจังหวัดกะ ไอ้นี่จังหวัดเข้าไปคีร่าจังหวัด
semi auto ไอ้สัตว์
semi auto โป๊ะโป๊ะโป๊ะ กูไม่สนใจอะไรแล้วกูตีป้อม <laughs> โอ้ ชนะแบบใสๆจ้าตานี้
semi auto มึงไงล่ะมึง เป็นไงเป็นไงไม่นับ semi auto พี่
โอ้โหปกปกปก
พอพี่คือเทียเมื่อกี้ผมผสมสี่ไปได้ยี่ผสมฟ้า3 เม็ดเลยสัตว์
MVP ได้แก่คีร่าคนนี้นั่นเองนะครับ สกอร์อยู่ที่ 11-06 นะครับสำหรับคีร่าใน patch นี้ เอาละครับก็เป็นไงกันบ้างครับกับการเล่นคีร่าในตานี้ของผมนะครับตานี้ผมก็จะไปกับน้องเพชรนะครับซึ่งเล่นทอนนะครับแล้วก็อีกคนนึงคือพี่ติ่งเล่นเชสหรือปลาหมึกนั่นเองนะครับก็สำหรับตานี้นะผม โมโหไอ้กิวกอดมากเลยนะครับเขามาแย่ง buff แดงของผมนะครับแล้วก็ monster ไปนะครับทำให้ผมนั้นเวลขึ้นช้านิดหนึ่งนะครับแต่ก็สามารถผ่านมาได้ด้วยดีนะครับแล้วก็บางช่วงบางตอนนะครับผมอาจใช้ถ้อยคำที่รุนแรงและหยาบคายเกินไปก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าหากเพื่อนๆถูกใจนะครับก็ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับและถ้าใครเข้ามาดูใหม่นะครับยังไม่ได้กดติดตามก็สามารถกดติดตามแล้วก็ต้องกดกระดิ่งด้วยนะครับเวลาผมลงคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอลาทุกคนทุกท่านไว้เพียงเท่านี้ก่อนเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
Gotta catch 'em all.